What you want? What you wanna go?
한국에서 유명한 관광지를 보고 싶습니다.
อยากเห็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยค่ะ
พาเขาไปไหนอะ FC แนะนำผมหน่อยดิ
음. 너와 같이 호텔에서 놀고 싶습니다.
ผมอยากเล่นกับคุณที่โรงแรม
With me เหรอ
네.
You come with friend,
내 친구와 같이 놀면 됩니다.
right?
คุณเล่นกับเพื่อนฉันก็ได้
Can I play with you and your friend?
Yes.
You and your friend and me, okay?
네.
Ah, I love it.
<laughs>
สิริมึงแปลมั่วปะเนี่ย
친구와 만나려고 꾸몄나요?
คุณวางแผนที่จะพบเพื่อนของคุณ หรือไม่
No, no, no. Just you, your friend and me. Just you and your friend and me. Three.
어, 좋아요. Good!
Okay? When go dinner and go drink, just three. Okay? เออไปทำงานมา FC ผมแม่งแหวกเลย U-Ding น่าจะมาแบบกลางเดือนอะไรเงี้ยครับ ผมให้น้องไอซ์จองตั๋วอยู่ครับ ขอบคุณครับ
홍카.
Everybody say like you're beautiful.
아, thank you.
But when you come Thailand this time, can I take video with you just a little bit?
응?
When you come Thailand this time next 2 week, can I film with you, like shooting video with you just a little bit?
아, 오케이.
อ่า ใช่ครับ เปียโนไปไหนแล้วครับ
너의 유튜브에는 매번 다른 여
น่าจะอยู่บ้านนะครับน้องเปียโนน่าจะป่วย
มีผู้หญิงคนอื่นๆอยู่ในยูทูบของคุณทุกครั้ง
다 틱톡에서 구한 건가요?
คุณได้มันมาจาก ติ๊กต็อก เหรอ
Yeah. But somebody is my friend.
아,
Somebody from TikTok. Somebody my friend.
아, 오케이.
Okay. You always watch my video, right?
응, your video.
You always watch my video content.
I, 응?
Really?
응.
อ่า
나는 매번 너의 유튜브를 본다.
ฉันทำอะไรบ้าง
มีนะไอ้พวกหล่อๆแบบว่าชอบไปแบบว่าคอมเมนต์หาผู้หญิงอะผมรู้นะแบบไปคอมเมนต์แบบว่า
ฉันดูยูทูบ
อุ้ยหนีไปไอ้นิกกี้น่ากลัวมากอะไรเงี้ยมีเยอะนะไอ้พวกหล่อๆอะผมรู้นะเยอะมากเมื่อวานผมเจอแบบว่าโอ้โหแม่งแบบปัญญาอ่อนเลยชื่อไอ้เกมอะคนหนึ่งอะเข้าไปแบบผมอ่านอะโอ้โหแบบหนีไปไอ้นิกกี้มันอันตรายมากมันแบบน่ากลัวจริงๆหนีไปเยอะไอ้พวกชอบปั่นอะ Oh no, I talk with my fan club. ชื่อไอ้เกมชื่อไอ้เกมมีตัวหนึ่งมาอ๋อผมไม่สนอยู่แล้วครับผมชอบครับผมชอบเวลาคนด่าครับผมสะใจดิ
오케이. 음.
เวลาคนด่าผมอะไรเงี้ยผมชอบสะใจผมอะดีดีเวลาใครด่าผมชอบแต่ว่าด่าไม่ค่อยแรงหลังๆผมชอบไปด่าแรงๆอะ
아연이 고마워. 조명을 쓸까?
Smile smile U-Ding smile please smile smile
쭉쭉.
จุ๊บภูจุ๊บมีเหรอ
어?
จุ๊บมีเหรอ
비밀이야?
You จุ๊บ You จุ๊บ me
오, my friend.
อ๋อ อ๋ออ๋อ you จุ๊บ your family you จุ๊บ your friend.
Yeah.
อ่า I think you kiss me.
No.
No.
Yeah. 줍 줍 my friend.
Oh. Oh, your friend I'm so sorry.
네.
I think you kiss me.
아, 니키에게는 흠흠. 니키 흠 흠.
ฮึม นั่นฮึมฮึมหอมหอม
홈홈. 니키 홈 홈.
อ่า Can you say หำหำ
함함.
หำหำ
함함.
เออหำ หำนอหอมหอมหำหำ
What's mean 흠 함? 아, 함함.
อ่าหำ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 
함함?
อ่าหำหำ
아, 오케이. 함함.
Do you like หำหำ
함함.
อ่าหำหำ
함함. No 함함? 함함. No? What mean 함함?
หอมหอม mean like หอมหอม like kiss from nose.
Kiss nose?
Yeah, from nose. When kiss from mouth like จุ๊บจุ๊บ When kiss from nose like หอมหอม
아, 험험.
Yeah.
줍줍?
จุ๊บจุ๊บ Yeah. จุ๊บจุ๊บหอมหอม
아, 오케이.
Okay, let's try again.
줍줍.
Good.
함함.
อ่า
Right? 함함?
Yeah. How to say in Korea?
뽀뽀.
ปูปูเหรอ
뽀뽀.
ปูปูเหรอปูปู
뽀뽀.
And this one อ่ะ
Nose kiss Korean no word.
อ๋อ Korea no เหรอ
예.
เอาเกาหลีเขาไม่มีหอมมันเหรอโอ้โห you ดิ้งหมื่นกว่าเลยเหรอโอ้ you so strong.
I'm strong.
You really strong. เอาเหรอเพิ่งรู้ว่าเกาหลีเขาไม่มีหอมกันเพิ่งรู้นะครับเนี่ย
No hum.
ปุ่มปุ่มมาปุ่มปุ่มเหรอ
뽐뽀 뭐? 뽀뽀.
ปุ๊บปู้เหรอ
예, 뽀뽀.
ปุ๊บปู
Yes, right, right. 뽀뽀.
เพิ่งรู้เกาหลีไม่มีหอมเหรอวะเกาหลีหอมไม่เป็นเหรอ
험럭, 험럭, what mean? 험럭, 험험? What mean 험험?
อ๋อคิสคือหอมบ้านเขา
아, 니키 홈
FC ครับมีอะไรอยากถามU-Ding บ้างครับเดี๋ยวถามให้นะครับเดี๋ยวจบตอนนี้ผมอาจจะไปละ
형 hi.
อ๋อ I will teach you like when you come to Thailand I will teach you like how to หอมหอม
Okay.
โอเค
Yes.
How to หอมหอมนะ
Hum hum.
How to หอมหอม I will teach you โอเค
Yes.
อืม
Hum hum. You say Nikki humlek.
อ่ะ
Humlek? What's mean?
หอมหอมหอมเล็ก mean หอมหอม
Hum hum.
Yeah, you have not say หอมเล็กหอมใหญ่
어?
หอมใหญ่ you say หอมใหญ่
험야이. What mean 험야이?
บินอีกเดี๋ยวกูบินอีกวันนี้
Why laugh? Why funny? Nikki Hamlek. What mean?
No, no, นิกกี้ฮัมเล็ก You say นิกกี้ฮัมเบอร์เรอร์
Nikki hamburger.
นิกกี้ฮัมเบอร์เรอร์
Nikki hamburger.
Yeah
What mean?
นิกกี้ฮัมเบอร์เรอร์
Nikki hamburger.
Yeah, you have to say นิกกี้ฮัมเบอร์เรอร์
No? Bad word?
No, no bad word. Q word mean like Nikki you are very kind.
Nikki very kind?
Yeah, Nikki hamburger.
Nikki hamburger.
Ah, okay. Do you like?
No. <laughs> What mean hamburger? What mean? No, no Nikki kind mean.
ใช่แชทฝั่งนู้นไปพิมพ์ให้เขาอ่านหน่อยดิไปปั่นเขาไงไปสอนเขาไปสอนเขาไง FC ไปสอนเขาไง
아나콘다? 험 아나콘다? 에?
ไม่มาพัทลุงมั่งอยากไปอยู่นะครับไอ้ฝั่งนู้นทำเสียหมด โอ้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 
오케이, 오케이. 아! 아! 니
อ่ะ what?
이게 나쁜 단어를 알려줬다.
นิกิสอนคำศัพท์ที่ไม่ดีให้ฉัน
No, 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 not me, not me.
나 는 이해 해버렸다.
Not me, not me.
ฉันเข้าใจแล้ว
You know what does it mean?
말할 수 없어.
Do you know what does it mean?
말하고 싶지 않다.
ไม่อยากพูด
Yeah, good girl, good girl.
오케이.
Good girl, you doing good girl.
<laughs> 니키 아나콘다?
Not คุณดา what? Not คุณดา มาอีกแล้วพวกหงหญิงมาอีกแล้วเหรอ
어? 니키 9인치? 니키 9인치? What you mean? What?
อนาคอนดา
9 아나콘다? 9인치?
อนาคอนดา
My God. Okay, okay, I understand.
You ding you sick เหรอ
Huh?
Someone tell me like you sick.
I'm sick? Ah, yes, because I'm,
You sick, right?
yes. 어제. 어, 어제 배가 아파서 방송을 하지 못하였다.
เมื่อวานปวดท้องเลยทำรายการไม่ได้
อ๋อ พี่เบียร์อยู่ห้องน้องไม้ครับ วันนี้ไปถ่ายโฆษณามานะครับ FC
지금은 괜찮다.
ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว
อ๋อโอเค good
Good.
ใช่ครับของช้างครับใช่ครับถ่ายของช้างมานะครับ
Ion, thank you.
คุณสนอปยิมคือใครเอ่ยดีจ้า PK กับใครต่อดีกับ U-Ding ต่ออีกเหรอเดี๋ยวผมว่าผมจะไปแล้วอีกแป๊บนึงอะ U-Ding what time to sleep?
Maybe 2 o'clock.
Okay, I will ask like fan club if they have question for you, okay?
Question?
Huh?
Question for you?
Yeah, like somebody have question want me to ask you, I will ask you, okay?
Yes.
อ๋องั้นเดี๋ยวแวะไปหาพลอยไหมล่ะ Okay, U-Ding I think I have to go and we will talk again, okay? Okay, หอมหอม first หอมหอม
Hum hum? Hum hum.
หอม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  first หอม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 
Hum hum.
You have to say Nikki หอมหอม
Nikki hum hum. English? Hum hum. Bye. Thank you.
Bye.
어.
คุยกับใครดีอืมพลอยมาเล่นกับพลอยหนึ่งตาเดี๋ยวไปแล้วจ้า
ฮะเธอจะไปแล้วเหรอ
ใช่เล่นกับพลอยก่อนหนึ่งตา
เธอจะไปไหน
ไปเที่ยวอะดิพลอย
ฮะ
ไปเที่ยวอ่ะ
ที่ไหน ทองหล่อเหรอ
รุ่นพี่ชวนไปแถวอะไรวะสาทร
โหไปไกลจัง
ไกลไหม
ไกลไกล
พลอยอยู่บ้านเหรอ
เพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนเพราะว่าหลับดึกมาหลายวันแล้ว
แล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้าเหรอ
ไม่ตื่นเช้าแต่แค่แบบว่าอยากหลับก่อนเที่ยงคืนอยาก healthy อยาก
ทำไมรีบนอนอ่ะ
healthy
อ๋ออยาก healthy
เฮ้ย เพื่อนรุ่นพี่คือใครอยากรู้
ใครอ่ะน้องพี่คือใคร
ที่เธอจะไปกินเหล้าด้วยอ่ะอุ้ยพูดผิดออกข้างนอก
อ๋อได้พูดได้ว่าพี่ท็อปแม่เคยเจอป่ะ
อ๋อพี่ผู้ชายคนนั้น
ใช่มีคนเดียวอ่ะ
อ๋อเออหรือว่ากูขอไปด้วยดีวะกูก็เบื่อเบื่อ
อยากไปก็ได้สบาย
แต่คิดเดี๋ยวคิดก่อน ถ้าเกิด
ถ้าจะไปโทรมาแล้วกัน
ขับรถไปแล้วขับรถกลับถ้าเกิดไม่เมามากก็ขับได้แต่มันก็ไม่ได้อะห้ามกิน
อืม ถ้าอยากไปโทรมาก็ได้แต่ว่าเดี๋ยว
เออเธอจะออกก็เหรอเธออ่อมหรือยังฉันจะเริ่มฉันเพิ่งออกกำลังกายเสร็จฉันมีความอ่อมอ่อมไง
อ๋อไม่เดี๋ยวผมออกแล้วกันเพราะว่าผมจริงผมนัดเขากี่โมงนะเพราะ3 ทุ่มนั้นกี่โมงละ
เมือง3 ทุ่มแล้วค่ะ3 ทุ่ม 12แล้วค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี่ก่อน นี่เดี๋ยว
เออ
จบตอนนี้ผมก็ไปละ
โอเคได้ เดี๋ยวฉันก็จะไปด้วย
ไปไหนอาบน้ำเหรอ
อาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวนอนเพราะว่านอนดึกมาหลายวันละรู้สึกว่าตุบ
อืมสุขภาพดีจัง
พยายามอยู่จริงๆไม่ค่อยดีหรอกพยายามทำให้มันดี ออย เธอ
ฮะ
นี่เธอทำผมอย่างดีเลยเหรอเนี่ยเธอพร้อมแล้วเหรอ
ไม่ไปทำงานมาไงแล้วแบบกลับมาก็ยังไม่ได้สระผมเลย
อ่าหน้าก็คือมีความแต่งนิด
ใช่
ๆอ๋อถึงว่าพร้อมออกก็คือว่าแบบหน้าผมมาเต็ม
ก็เลยออกซะหน่อย
แต่ตาแดงๆนะ
ตาแดงเพราะว่าพักผ่อนน้อย
อ๋อวันนี้ทำงานทั้งวันเหรอ
ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้า2 วันแล้วพลอยเมื่อวานก็ตากแดดทั้งวันเลย
อ๋อรายการข้างนอกเหรอมึง
ใช่ข้างนอก outdoor
ตะกี้ที่ฉันเข้ามาดิฉันเห็นคุณกำลังไลฟ์กับผู้หญิงสาวเกาหลีสวยนะคะ
ใช่สวยสิไม่สวยผมก็ไม่ชวน
เออดูหน้าสภาพกูก่อนเขาตะกี้แบบโอ้โหแล้วกูคือหน้ามันเมือกมากถ้าเกิดมัดผมอาจจะดูดีขึ้นดูเป็นสาวสายสปอร์ต
สวยหมดอ่ะ วันนี้เหมือนผมเข้าไปดูคุณไลฟ์มาป่ะพลอย
ตอนไหน ตอนเที่ยง
พลอยไลฟ์กับ แฟนพี่เปอร์ป่ะ
อ๋อเมื่อคืนใช่กับยี่หวา
เอ้าเมื่อคืนเหรอนึกว่าตอนเที่ยง
ไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงตอนเที่ยงอ่ะ
เอ้าเมื่อคืนเหรอ
ฉันตื่นมาแล้วฉันก็ตื่นมาปั่นน้ำก็เลยกดไลฟ์แต่ว่าเมื่อคืน
ผม เมื่อเช้าดิไม่ใช่เมื่อคืน
มันไม่เช้ามึงกูตื่นเที่ยง
ผมเพิ่งไปส่งหนวดให้เองวันนี้ป่ะ
อันนั้น ไม่อันนั้นเมื่อคืนยี่หวาฉันลงฉันขึ้นไลฟ์ประมาณ เกือบตี 2อ่ะที่คุยกับยี่หวาอะ
เอาเหรอเมื่อคืนเหรอที่ผมส่งให้อะ
ใช่ เธอเวลาเธอปะปนกันไปหมดแล้ว
จำไม่ได้เลย
ได้นอนหรือเปล่า
ฮะ
ได้นอนหรือเปล่าวันหนึ่งได้นอนกี่ชั่วโมง
นอนแต่นอนแบบ4 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้มั้ง
นอนน้อย นอนน้อยแต่นอนนะเหรอ
แต่ขึ้นรถผมก็หลับไง
มันไม่เหมือนกันระวังตูบนะร่างกายมันแบบมันไม่เหมือนกันนะเธอเดี๋ยวเธอจะตูบเธอเหนื่อยอ่ะ
ตุ๊บแปลว่าอะไรอ่ะ
ตูบก็คืออ่อมแบบนอนแบบนอนตายไปเลยแบบวันสองวันอ่ะแล้วบางทีก็จะป่วยเหมือนเป็นไข้
อ๋อเขา เรียกว่าตุ๊บเหรอ
ตูบ
อืมตุ๊บ
ตูบ ไปยังเอ้ยเอ้ยมันต้องกดรอนี้ก่อนสิ
ได้รออีก1 นาทีเดี๋ยวไปละ
มันต้องกดกี่แมทแล้วแต่ลมณ์และทรงผม
ใช่ เสร็จแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราขอ location เพื่อนก่อน
โอ้ออกไปบ้างก็ดีนะจะได้แบบไม่เบื่อไม่เหงา
เออคุณต้องใช้ชีวิตหน่อย
หมายถึงกูเหรอ
ใช่ใช้ชีวิตไปเลย
เธอไปกับเพื่อนผู้ชายหมดมีผู้หญิงไหมล่ะถ้ามีผู้หญิงก็อยากไปด้วย
ไม่เวลาผมไปผมมีพี่ท็อปกับแฟนเขาแล้วผมไปคนเดียวผมไปคนเดียวตลอด
เป็นสามคน
ชอบไปเป็นเลขคี่
เป็นของแถมเหรอเธออะเป็นตัวแถม
ใช่ใช่พอเรายืนคนเดียวแล้วมันดูน่าสงสารนะ
โอ้ยรับบทคนน่าสงสาร
แบบโอ้โหพี่มาคนเดียวเขาไม่มีคู่น่าสงสารจัง
อ๋อแล้วผู้หญิงเห็นจะเออน่าสงสารเนาะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คิดไปเอง
<laughs> ไม่คนนี้เขาเห็นเธอเขาก็รู้ว่าเธอแบบเจ้าชู้หรือเปล่ากลัวอะไรอย่างงี้เปล่า
เอาอีกแล้วเป็นเพื่อนกันแท้
ไม่ถ้าเกิดผู้หญิงเห็นน่ะผู้หญิงคนข้างนอกเห็นเขาจะว่านิกกี้เจ้าชู้หรือเปล่าเพราะเธอก็หน้าตาดีไง
ๆข่าวลือ
กูต้องแวะชมเพื่อนนิดนึงก็คือหล่อมีชื่อเสียง
ข่าวลือหรือเปล่าล่ะใช่ไหมล่ะ
มีตังอีกโอ้ยผู้หญิงก็ต้องแบบพี่เขาต้องเจ้าชู้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวลือครับคุณพลอยคุณต้องแก้ข่าวให้ผมด้วย
ข่าวคุณต้องแก้ว่าอะไร
เห็นไหม FC บอกชีวิตจริงอารมณ์จัดเป็นไงล่ะ
ว่าคนดี ต้องบอกว่าไงบอกว่า นิกกี้เขาน่ารักจริงๆนะถ้าเป็นเพื่อนกับเขาอะต้องบอกเงี้ย
เพราะว่า เขาน่าสงสารมากชีวิตจริงอะเขาก็อยู่คนเดียวแบบบ้านมืดๆอะไรเงี้ย โอ้อยากให้เขามีคู่อะอะไรเงี้ย
เฮ้ยกูเพิ่งเห็นว่าไฟห้องมึงมันเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
ไม่คุณตาฝาดแล้ว
หรอตะกี้มันแบบเหมือนมันแบบมันดีมขึ้นลงขึ้นลงได้อะหรือกูตาฝาดวะ เพราะตะกี้บอกว่าห้องมืดๆก็เลยมองตั้งใจมองที่ไฟห้องนิกกี้ อุ้ยนิกกี้มือถือค้างเหรอ ทุกคนมันค้างเหรอ อ้าว เพื่อนหาย
ไม่ผมออกไปขอ location
อ๋อโอเค เฮ้ยโควิดแดกเปล่า
อะไรนะ ไม่
นิกกี้สาวยืนข้างตะโกนยืนข้างตลอดพออยากตะโกนบอกอุ้ยใครอ่ะ นิกกี้สาวยืนข้างตลอดพออยากตะโกนบอกอ๋อเวลาไปเที่ยวเหรอ
ไม่มีพลอย ไม่ผมไปยืนข้างคนอื่นหรือเปล่าแบบเขามา ยืนกับเพื่อนเขาอะไรเงี้ยผมก็ไปแซะๆหรือเปล่า
มึงไม่เบา
ไม่เบาอะไรไม่มี
อ๋อมีคนบอกว่าฉันต้องไปให้ฉันไปเสือกดูว่าเธอไปกับใคร
ไม่มีจ้าพลอยจ๋านิกกี้ไปก่อนนะจ๊ะ
ไปแล้วโอเค bye bye เธอฉันไปด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
bye bye เที่ยวให้หนุกนะ
บายเพื่อน
บุยบุยเมือง
เจอกันพลอย
ค่ะงั้นพลอยลงไลฟ์ทุกคน bye bye
พลอยก็ไลฟ์ต่อไปที่กับแฟนคลับอ่ะ
เราว่าจะไปอาบน้ำไอ้เราให้นิกกี้ออกก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไลฟ์ต่ออีกนิดนึง
พลอยต้องกดออกอ่ะพลอยต้องกดออกไป
พลอยต้องเป็นคนกดออกเหรอ
ใช่ใช่
กดตรง host เหรอ เจอนิกกี้ละ ไหนวะ ให้กดออกตรงไหนวะเธอ อ๋อเจอละเจอละเจอละโอเค bye bye นะ
บาย
จ้า